สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนั้นได้มีการประกาศกฎอัยการศึกในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับอาจจะมีความรู้สึกโล่งใจเพราะว่าสามารถที่จะหาคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยขั้วขัดแย้งทางการเมืองให้สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็อาจจะมีประชาชนคนไทยบางกลุ่มที่มีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ของบ้านเมืองเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วกองทัพจะสามารถที่จะเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้สามารถที่จะคุยกันได้แค่ไหนอย่างไรนะครับแต่แน่นอนความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อยาวนานนั้นก็ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยในหลายด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจสังคมซึ่งอันนี้ก็เป็นความเครียดเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นในหมู่คนไทยตลอดระยะเวลานับปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับสังคมไทยจะคลี่คลายความวิตกกังวลและความเครียดนี้อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะครับ แพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรนะครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ การประกาศกฎอัยการศึกเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนั้นส่งผลให้ความรู้สึกของคนไทยจะผ่อนคลายมากขึ้นหรือมีความตึงเครียดทางการเมืองแค่ไหนอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะครับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะคุณหมอประเมินอย่างไรซึ่งแน่นอนอาจจะมีข้อเท็จจริงอยู่บ้างหรืออาจจะถ้าไม่ดูจากตัวข้อมูลแต่ว่าถ้าประเมินจากคุณหมอเอง พอประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยคุณหมอรู้สึกยังไงฮะ ผ่อนคลายลงหรือว่ากังวลเล็กๆหรือยังคงมีความเครียดอยู่หรือยังไงกับเกี่ยวกับสถานการณ์หรืออนาคตของบ้านเมือง
คือรับฟังจากคนรอบข้างด้วยนะคะ หลายคนก็จริงๆทุกคนเฝ้ารออยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เนื่องจากมันมีการคุยกันว่าเหมือนมันมี
อืม
จุดที่มันไปต่อไม่ได้แล้วก็ทุกคนก็พยายามจะมองว่าถ้ามีอะไรสักบางอย่างเข้ามามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วทุกคนก็หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อืม ครับ
ซึ่งงานสำรวจที่กรมสุขภาพจิตทำกับกลุ่มประชาชน
ครับ
บอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยต้นๆเลยที่ทุกคนเฝ้ารอมาตั้งแต่
อืม อืม
ปลายธันวาตั้งแต่เกิดเหตุพฤศจิกาปลายธันวาทุกคนก็เร
ครับ อืม
ิ่ มรู้สึกแล้วว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่า
ว่าดีหรือเปล่า
ดีหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงสถานการณ์เข้ามาเนี่ยก็คิดว่าจำนวนหนึ่งน่าจะเป็นอย่างที่ว่าคือ
อา อา ครับ อืม
รู้สึกคลายตัวลง
อืม
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะพบไปพร้อมๆกันว่าในระหว่างที่ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นปัจจัยที่ช่วยให้มี
อือฮึ
พลัง
ครับ
คลายความเครียดได้เนี่ยแต่การสำรวจที่เป็นมาโดยตลอดนะคะ เราก็จะพบเลยว่าตัวที่ทุกคนเฝ้าดูในสถานการณ์เวลามีการเปลี่ยนแปลงเชิงวิกฤตเนี่ยตัวที่ทุกคนเป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องความรุนแรง
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนยังไม่ ไม่เบาใจทีเดียวนัก
ครับ
ว่าเราจะผ่าน
แต่ก็รู้สึกผ่อนคลายมาก่อนแล้วนะฮะครับ
ผ่อนคลายไปก่อนแล้วก็ถ้าสถานการณ์เรื่องความรุนแรง ซึ่งมักเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ระดับความเครียดเพิ่ม
อืม อืม
ในทุกครั้งที่เป็นวิกฤตการเมือง
อืม
ถ้ามันผ่านไปได้ด้วย
ครับ
การไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
อืม
ก็คิดว่าความคลี่คลาย
อืม
น่าจะไปในทาง
ครับ
บวก ยกเว้นปัจจัยพื้นฐานตัวหนึ่งซึ่งต้องยอมรับก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับคือ อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราตามสำรวจเราเรียกเป็นอุณหภูมิ
ซึ่ง ครับ
ของคนไทยนะคะมาเป็นระยะ
อืม
เราพบว่าความเครียดในภาวะปกติ ของคนเนี่ยในคนไทยเนี่ย
ครับ
ปัจจัยหลักอันดับหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
เรื่องปากท้องเนี่ยมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเรามีประสบการณ์ที่ดีเรื่องเศรษฐกิจเราจะเห็นเลยว่าช่วงต้นๆ มันจะพอเอา
อืม
คือสู้อยู่ได้สักระยะมันมีระยะยืนแต่ว่าพอเริ่มระยะเริ่มเรื้อรังเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจมันจะค่อยๆ
อืม ครับ
แรง เป็นแรงกระทบที่กดดันมากขึ้นเรื่อยๆคือตอนต้น
อืม ครับอืม อืม
ไม่แรงมากแต่ถ้าระยะยาว
อืม
หลายคนจะเริ่มยืนระยะไม่อยู่
ครับครับอืม
อันนี้จะมีผลต่อ
ครับ
เรื่องความเครียดที่
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นผลตรงจากการเมืองไหมแต่ว่าจะบอกว่าในงานสำรวจความเครียดคนไทยเนี่ยปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจมาอันดับหนึ่ง
อาครับ ครับ
ทุกครั้ง
แต่ว่าครั้งความยืดเยื้อในเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง7-8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่งผลความเสียหายต่อเศรษฐกิจ
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นวงกว้างและก็กระทบไปเยอะซึ่งแน่นอนปกติเนี่ยถ้าไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองความเครียดจากเศรษฐกิจก็มีอยู่แล้วถูกไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ก็มีอยู่แล้ว
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็เพิ่มเป็นอีก2เท่าแต่ทีนี้เนี่ยพอบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็เริ่มผ่อนคลาย แต่ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยกลุ่มประชาชนที่ยังคงมีความเครียดและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วณวันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ความเครียดนี้เนี่ยจะทำอะไรให้มัน เบาลงได้ไหมครับแน่นอนในเรื่องของการพยายามที่จะหาทางแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจระดับนโยบายก็คงจะต้องคุยกันซึ่งทุกคนก็ต้องรอนะฮะว่ารัฐบาลที่เป็นอยู่หรือจะมีรัฐบาลใหม่จากวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งมาหรือเปล่าเนี่ยจะแก้อย่างไรแต่ในขณะที่เป็นปัจเจกอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะเผชิญกับความเครียดที่มันเกิดขึ้นแล้วในเชิงเศรษฐกิจอย่างไร
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะว่าทุกท่านอาจจะต้องกลับมาแน่นอนเราทุกคนมีความมุ่งหวังและความตั้งใจที่ดีต่อภาพรวมของประเทศแต่ว่าในที่สุดเราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเอง
อืม ครับ
และครอบครัวและคนที่อยู่ในความดูแลของเราว่าในขณะนี้ถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยถ้ากลับมาดูที่ตัวเราเองเนี่ยเราจะทำยังไงให้สถานการณ์ซึ่งเราคาดการณ์ได้อยู่แล้วว่าตอนนี้ผลกระทบเป็นวงกว้างขึ้น
ใช่ครับ อือฮึ ครับ
คนที่กระทบมาแต่ต้นก็จะหนักขึ้นคนที่ยังไม่กระทบก็จะเริ่มกระทบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะวงมันจะต้อง
กังวลอืม ครับ
เมื่อระยะมันทอดยาวมามันจะเกิดสิ่งนี้ซึ่ง
ครับ อือฮึ
จริงๆก็ถ้ามองกลับไปที่ในแง่ทางสังคมเราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมา
อืม
น่าจะหลายรอบ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าประเทศไทยก็ผ่านเรื่องเศรษฐกิจมามากพอสมควร
ครับ
ถ้าเราเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันจะบอกเลยว่าสำหรับตัวบุคคลเนี่ย การที่เราเริ่ม
อือฮึ
ใช้ความสามารถ
อืม
ที่จะมองสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงคือตอนนี้ต้องกลับมายอมรับตามความเป็นจริงดูที่ตัวเราอะค่ะ
อืม ครับ อือฮึ
มันอาจจะยังไม่มีอะไรที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนในภาพใหญ่
อืม
มันอาจจะยังไม่ถึงกับมีข่าวดี
ครับ
ในเชิงการเปลี่ยนแปลงนักแต่ถ้าเรากลับมาดูที่ขนาด
อือฮึ อืม
ระดับของตัวเราเองเนี่ย
ครับ
แล้วค่อยๆออกแบบจัดการ
อือฮึ
ที่ระดับตัวบุคคลเนี่ย
อืม
ก็ยังพอมั่นใจได้ว่าเราน่าจะยังพอสามารถขยับ หรือทำอะไรเพื่อประคองตัวเราเอง
อือฮึ ครับ
ให้ยืนระยะได้
อืม
อีกสักระยะหนึ่ง เพราะยังไงภาวะเศรษฐกิจมันต้องการการยืนระยะอีกระยะหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่า
อืม อืม
มันอาศัยพลังใจ
อืม
เพราะความเครียดเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกครั้งที่เราเครียดมันจะลดทอน
กำลังใจพลังใจ
กำลังใจเราลง แล้วเวลาเราลดทอนกำลังใจลงเนี่ยเรามักจะเห็นอะไรที่เป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านลบ
อืม อืมครับ
ไม่ค่อยเห็นด้านโอกาส เพราะฉะนั้นคนที่ยืนระยะได้คือคนที่ยังเห็นโอกาสในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันดูแล้วโอกาสน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้จริงๆมันเป็นพลัง
ใช่ อืม ครับ
เราพบว่าอย่างรอบวิกฤตเศรษฐกิจคราวที่แล้วเนี่ยคนที่ยืนระยะได้คือคนที่ยอมรับความจริง
อืม ครับ
ว่าตอนนี้กระทบแล้ว อันที่สองก็คือว่าเริ่มมองหาสิ่ง ที่แตกต่างไปจากเดิม
ครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าเราพยายามจะยืนอยู่กับที่ในขณะที่สภาพเศรษฐกิจรอบตัวเปลี่ยนไป
ครับ
มันเหมือน เราสู้แบบ ไม่มีหนทางอะค่ะแต่ว่าหลายคนต้องมาอาศัยพลังที่จะทำให้
อืมอืม อืมครับ
วางตัวปัญหาลงแล้วเริ่มคิดวิธีการใหม่ๆว่า
ครับอืม อืมครับ
เอ๊ะ รายรับ
ครับ
คิดแต่เรื่องเดิมๆอาจจะไม่ได้ละ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่วิถีที่จะทำให้เรายืนอยู่ได้หรืออะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในทางจิตวิทยาต้องอาศัยพลังใจมาก
ใช่ครับครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีการที่อาจจะใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์ที่มันเป็นภาวะของความเครียดที่ทุกคนจะเผชิญแต่ถ้าลองแยกนะอาจารย์ แยกว่าในส่วนของคนที่เป็น ชาวนาเป็นเกษตรกรเป็นคนระดับล่างจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรื่องของรับจำนำข้าวก็ไม่มีเงินมาเลยนะเงินก็ข้าวที่ขายได้ก็อาจจะน้อยหรือว่าขายไปแล้วแต่ก็ยังคงไม่มีเงินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าสินค้าตกก็เยอะนะฮะด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจด้วยอะไรต่างๆก็มากมาย และคนระดับล่างเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องหนี้อีก มันรุมเร้าเสียจนเยอะมากในระดับ ล่างระดับคนรากหญ้าจริงๆเนี่ย เขาจะทำอย่างไรถึงจะคิดได้แล้ว ก็มีการหาหนทางในการสร้างกำลังใจกับตัวเอง อย่างที่เราได้ยินข่าวถ้าเกิดข้อความวิกฤตมันเกิดขึ้นมากๆเนี่ยการคิดฆ่าตัวตายก็เป็นปัจจัยหรือเป็นทางออกที่ดูเหมือนว่า มันถูก
มันเป็นเส้นทางบางๆนิดเดียวนะคะ
เออใช่ ใช่เนี่ยคือในภาวะแบบเนี้ยเราจะคิดให้เขาหรือพยายามที่จะชี้แนะเขาอย่างไรในระดับประชาชนที่อาจจะ เรียกว่าอาจจะมีประสบการณ์ในการที่จะหาทางออกหรือสร้างกำลังใจกับตัวเองน้อยอะครับ ครับ
คิดว่ามีสองหลักนะคะ ถ้าท่าน ใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะเราเป็นประสบการณ์ที่เราเห็นว่าเราผ่านวิกฤตมาหลายรอบที่เราผ่านมาได้คนที่ผ่านมาได้เนี่ยค่ะมันมี2ปัจจัย
อืม ครับ
ปัจจัยตัวที่1เลยเนี่ยก็คือการมองอะไรที่สั้นลง ต้องบอกว่าระยะวิกฤตแบบนี้
ไม่ต้องมองอนาคตไกลๆเหรอฮะหรือไง
คือถ้ามองไปไกลเนี่ยมันจะมีแต่ความกังวลและความวิตก
คำว่าสั้นลงนี่คือ
สั้นลงหมายถึงว่าอย่างที่ว่ากลับมาดูที่ในกระเป๋าตัวเราเอง
อาทิตย์นี้ <chuckles> อ๋อ
ขั้นพื้นฐานที่สุดวันต่อวัน ที่เราต้องบริหารจัดการ
อืม
ให้ตัวเราเอง
ไม่ต้องไปดูอาทิตย์หน้าจะไงใช่ไหมฮะดูวันนี้พรุ่งนี้ก่อนนะประมาณนี้
ดูวันนี้พรุ่งนี้ก่อน
อะฮะ
คืออันนี้มันเป็นวิธีที่ทำให้ใจเราเนี่ยมันมีจุด
อ๋อ
ที่ลงไป ใช้พลังงานกับมันมากขึ้น
อา
เรายิ่งคิดไกลเนี่ยมันจะมีเรื่องเข้ามาระหว่างทางเยอะมันจะแตก
ใช่ๆๆใช่ เออ
พลังงานความคิด
พลังเราจะแตกใช่
ออกไปแล้วในที่สุดมันเหมือนวน
เออ ใช่ครับ
มันจะวนไปมาแล้วในที่สุดก็จะรู้สึกค่อยๆท้อลงไปเรื่อยๆก็เพราะว่า
อืม อืม เช่นบอกว่าอาทิตย์หน้าเจ้าหนี้จะมาทวงแล้วต้อง กำหนด deadline เส้นตายว่าต้องจ่ายอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีจ่ายอาทิตย์หน้าก็ต้องคิด ก็เพราะงั้นอย่าเพิ่งกังวลกับอาทิตย์หน้ามากใช่ไหมครับคิดว่าวันนี้เราจะอยู่ยังไงพรุ่งนี้ยังไงแล้วคิดเสมอว่าพรุ่งนี้มันต้องน่าจะดีกว่าวันนี้ <chuckles>
ใช่ค่ะแล้วก็มันเหมือนเป็นการยืนระยะ
อืม
ภาษาที่แม้แต่นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกงี้ว่า
ใช่ๆ
พอยืนระยะได้คนยืนระยะได้มันค่อยๆมีอะไรบางอย่าง
ๆได้ยาว เข้ามาอืมอืมครับ
ค่อยๆคลี่คลายเข้ามาแต่ว่าในเชิงจิตใจก็เหมือนกันมันเหมือนทำให้เราตัดความกังวลในหลายปัจจัยที่คือพอคิดไปข้างหน้าไกลๆเอ๊ะเดี๋ยวลูกจะเปิดเทอมเดี๋ยวโอ้โห่มันเรื่องมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะมันจะเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเลยก็คือว่า
ๆอืม อืม ใชๆมันเยอะไงมันเยอะแล้วไม่รู้จะเอาวันไหนดี ใช่ เออ ต้อง
การที่เรามองแล้วตัดเข้ามามีจุดที่เราจะต้องมุ่งเข้าไปเพื่อจะใช้พลังของเราในการดูแลตัวเองอย่างนี้เนี่ยในสถานการณ์แบบนี้
ครับ อือฮึ อืม
อาจจำเป็นต้องทำ
อือฮึ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าในภาวะปกติเราก็อาจจะทำได้มากกว่านี้ดีกว่านี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ อือฮึครับ
ส่วนที่สองก็คืออย่างที่ว่าพลังใจเพราะว่าพอเรามีจุดละเรารู้แล้วว่าเราต้องจัดการอะไรเกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยมันต้องการความเข้มแข็ง
อือฮึ
กำลังใจ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากตัวเราเองอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคนที่อยู่ใกล้ตัว
อือฮึ ครับ
สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันเสมอ
อืมเพราะงั้นเวลามีความเครียดในการที่จะจัดการกับชีวิตแล้วก็เครียดมากๆเนี่ยอย่าถอยตัวเองออกมาจากครอบครัวเกินไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าไปอยู่ในสมาชิกของครอบครัว
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่าเราพบปัจจัยเกื้อหนุนกว่านั้นถ้าดูระบบทางสังคมหรือชุมชนเนี่ย
ครับ
การรวมกลุ่มกันเราก็จะเห็นเลยว่าอย่างตัวอย่างเกษตรกรการรวมกลุ่มกันเนี่ยมีทางเลือก
อืม อืม ใช่
มากกว่าการออกมาแก้ปัญหาตามลำพัง
อืม ใช่ครับ
คนเดียวแล้วมันเหมือนไม่มีพลังแต่เวลามาอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ย
อืม ใช่ มันจะ
ถ้ากลไกผู้นำดีๆเนี่ยมันจะส่งพลัง
ใช่ครับอืม
ให้กันและกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้
ให้กำลังใจกันอืม
ในครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วถ้ากลไกแบบที่เรารวมกลุ่มกันดูแล
อืม ครับ อืม
สภาพและปัญหาบางอย่าง
อือฮึ ครับ
เกิดขึ้นมันจะค่อยๆ
อืมครับ
ยืนระยะไปให้ได้
ครับ สูตรนี้ของคุณหมอก็สามารถใช้ได้กับชนชั้นกลางก็คือว่าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนตอนนี้อาจจะโอทีก็ไม่มีลดเวลาทำงานลงแล้วก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะถูกเลิกจ้างหรือเปล่าในอีกเดือน2เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของคนชั้นกลางที่เกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบที่จากการเมืองด้วยก็เป็นคำแนะนำเดียวกันไหมครับคุณหมอหรือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คนทำงานก็ต้องกลับมาอยู่กับงานที่เรากำลังทำดีที่สุด
อืม ครับ
เพราะว่า ปัจจัยการเลิกจ้างมันไม่ได้เกิดจากเรา
อืม
อย่างเดียวแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำหน้างานของเราดีที่สุด
อืม
ความเสี่ยงของเรา
อืม
มันก็ลดลงแต่มันก็ไม่ประกัน
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะว่าแต่ถ้าเรามีปัญหาหมดแต่เครียดกังวลสมาธิก็ไม่ดีทำงานไม่ได้
อือฮึ อืม
เราเป็นเบอร์ต้นแน่
อืม
ถ้าเขาจะเลือกให้ออกจากงานใช่ไหมคะ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็คืออย่างน้อยเราควบคุมปัจจัยภายในตัวเราตรงการจัดการตรงนี้ได้แล้วก็อันที่สองก็คือกำลังใจกำลังใจนี่คือเตรียมความพร้อมถ้าในที่สุดมันเดินมาถึงจุดที่สมมุติว่าในที่ทำงานแบกรับไม่ได้ถึงคุณจะเป็นคนทำงาน
อืม อืม อืม
ในระดับที่
อา
ปานกลางแต่มันก็เป็นปานกลางที่ต้องออกทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะหมอคิดว่ากำลังใจเรามีประสบการณ์ว่าคนที่มีกำลังใจ
ครับ
จะผ่านภาวะนี้ไปโดยเร็วไม่ได้แปลว่าเขาไม่กังวลนะคะแต่เขาจะผ่านสถานการณ์นี้ไปโดยเร็วแล้วเขาจะเริ่มมองใหม่ว่า
อืม ครับ อือฮึ
ถ้างานตรงนี้มันไม่มีคำตอบ
อืม
มันต้องมีทางอื่น
อืมครับ
ที่จะกลับเข้ามา
ครับ นี่คือในภาวะของคนทั่วๆไปแต่ว่า
ค่ะ
มันมีกลุ่มคนอีก2กลุ่มนะฮะกลุ่มที่เสพติดการเมืองมากก็คือมีการติดตามข่าวสารการเมืองในฝ่ายของตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วอยู่ๆก็ ช่องหรือว่าสื่อที่ตัวเองเคยรับเนี่ยไม่ได้ดูแล้ว แล้วเขาจะมีความวิตกกังวลเครียดเอ๊ะบ้านนี้จะไปยังไงเราถูกปิดหูปิดตา จะมีคำแนะนำกับคนกลุ่มนี้อย่างไร
คือตอนนี้มันเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะก็จะเห็นว่าที่จริงเราผ่านการปรับตัวมาตลอดเวลา
ครับ
7-8 เดือนนี้
อืม
ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่ ถ้าเรามองร่วมกันว่าตอนนี้เรากำลังทดสอบร่วมกันในฐานะสมาชิกของประเทศ
อืม
พลเมืองของประเทศว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ อือฮึ
แล้วเรากำลังพยายามจะหาทางออกนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรายังต้องการรักษาความมีส่วนร่วมคือผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทุกคนพยายามติดตามเนี่ยก็คือเป็นขั้นต่ำสุดที่รู้สึกว่ารักษาความมีส่วนร่วมได้ก็คืออย่างน้อยยังติดตาม
ครับ อืม
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็ถ้ามองอย่างที่เราพูดกันว่าคนคิดบวกก็ต้องเริ่มคิดว่า ตอนนี้เริ่มเป็นโอกาสเปิดรับ ความหลากหลายที่เราพูดมาตลอดว่าอาจจะเป็นโอกาสได้ฟังสื่อ
ครับ
ที่ต่างไปจากเดิมหลากหลายกว่าเดิม
อืม ครับ
ช่องที่เมื่อก่อน
หรืออาจจะเป็นสื่อที่มีความเป็นกลาง
ไม่มีโอกาสได้ดูแต่ว่าตอนนี้เป็นโอกาสแล้วค่ะ
มากขึ้นเพราะว่า อา ครับ
ท่านจะมีโอกาสได้เปิดรับ
อา
หรือว่ากลับไปหาสื่อรูปแบบที่คุ้นเคยเก่าๆที่เลิกไปนานแล้วเช่นหลายคนเดี๋ยวนี้อยู่แต่ในมีเดียใช่ไหมคะในโซเชียลมีเดียเกือบจะไม่อยู่กับสื่อหลักเลย
อืม อืม ครับ อืม
ตอนนี้ก็อาจจะเริ่ม จะกลับเข้ามาตรงนี้ไหมผมคิดว่าตรงนี้เป็นการเลือกที่จะปรับตัวแต่ว่าอันที่สองก็คือว่ามันยังกลับไปที่หลักการเดิมเราพบอย่างนี้ค่ะว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันยังเป็นการช่วยลดความอึดอัดใจ
อืม อืม อือฮึ
ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
อย่างน้อย ความเป็นครอบครัว ถ้ายังคุยกันได้นะคะ
ครับ
อันนี้กรณี
อาๆคือกรณีที่ว่าในครอบครัว
ที่คุยกันได้
ยังคุยกันได้แต่ว่าบางครอบครัวที่อาจจะมีต่างขั้วต่างสี
คุยกันได้ ก็ต้องเลือกทางอื่น
แล้วไม่เคยคุยกันมาก่อนทำไงนะภาวะแบบนี้ครับ
ค่ะ คือภาวะอย่างนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้ายังไม่พร้อมที่จะคุยบนความแตกต่าง
ครับ
แต่ว่าลองดูไหมคะ
อือฮึ
ผมคิดว่าตอนนี้มันจะเป็นแบบฝึกหัดใหญ่ร่วมกันของพวกเรานะคะ
ครับ
เพราะว่า
ยัง
สถานการณ์บ้านเมืองอาจจะคลี่คลายไป แต่ความเห็นทางการเมืองเราอาจจะเดินทางแบบมีความเห็นไม่เหมือนกัน
อืม ก็ได้อยู่
อย่างชัดเจนไปต่อไปเรื่อยๆก็มีหลายคนคาดการณ์ว่ามีประสบการณ์จากหลายประเทศว่าในที่สุดคนในประเทศก็มีจุดยืนทางการเมืองชัดเจน
อืม ครับ อือฮึ
แต่ก็ยังมีจุดร่วมที่ร่วมกันได้ครอบครัวจะเริ่มเป็นจุดง่ายๆ ที่เราลองทดสอบตัวเองว่า
อืม
เรามีความพร้อมที่จะฟัง
อืม
คนที่เห็นอะไรต่างจากเรา
อือฮึ
ได้ไหม ฝึกตัวเราเองที่จะฟังสิ่งที่มีความแตกต่างผมคิดว่านี่ก็อาจจะเป็นบทเรียนที่ดี
อืม อืม อืม
เป็นอีกโอกาสดีๆ
ครับ
เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
ในครอบครัวยังมีจุดที่มันต่างกันมากจริงๆเราก็จะมีกลุ่มก้อน
อือฮึ
ซึ่งอันนี้เราพบในงานสำรวจเหมือนกันว่า
ครับ
ผู้คนไปใช้ความเป็นกลุ่มก้อนและความเห็นเนี่ยในการคุยกัน
อืม ครับ
แล้วก็ลดผ่อนคลาย ความตึงเครียดลง
อือฮึ
จากการที่ได้แลกเปลี่ยนและการพูดคุยกันเพียงแต่อยากให้ระมัดระวังการพูดคุยกันเองในกลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือการใช้ ข้อมูลและข่าวสารที่ก็ยังต้องกลั่นกรองนะคะเพราะว่าไม่งั้นบางทีเราฟังข้อมูลจากกลุ่มก้อนเดียวกัน
อืม
เราพบว่าบางช่วงมัน ภาษาไม่ค่อยเพราะเขาบอกมันบิ้วอารมณ์กันเอง
อืมครับ
<laughs> คือจริงๆแล้ว มันคุยกันไปคุยกันมาแทนที่จะคุยกันเพื่อมองสิ่งที่เป็นประเด็นหรือสาระคุยไปสักพัก
อืม อืม ครับ ครับ อืม
มันมีตัวอารมณ์เข้ามาปนกันนะคะ
ครับ ครับ ผมไม่แน่ใจว่าในทางจิตวิทยาในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งจะมีเทคนิควิธีการอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยคือ ความเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยมันมีความเป็นคนต่างสีก็คือ2กลุ่มนะฮะและที่สำคัญคือในแต่ละสีเนี่ยในบุคคลแต่ละสีก็จะมีการใส่ความเกลียดชัง
อืม
ความรู้สึกเกลียดความรู้สึกโกรธเข้าไปเนี่ยทั้งสองขั้วโดยเฉพาะผู้ที่มาชุมนุม อันนี้ในทางจิตวิทยาเราจะแก้ไอ้ความรู้สึกเกลียดกันโดยที่เหมือนกับว่าไม่ได้เจอหน้ากันเลยแต่พอรู้ว่าเป็นสีนี้ปั๊บเราก็จะมีความเกลียดความอคติความรู้สึกไม่ชอบเข้ามาทันทีเนี่ย มันจะแก้มันจะลดลงได้อย่างไรในทางจิตวิทยามีคำแนะนำไหมครับ
มันมีงานศึกษาค่ะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ
ครับ
ความสามารถที่เราจะเปิดใจรับ
อืม
ทีนี้เวลาที่เราเปิดใจรับ มันไม่ใช่รับสี แต่มันรับเขาในฐานะ คนคนหนึ่ง
อืม
คนคนหนึ่งบุคคลคนหนึ่ง
อืม
คือเพราะว่าเราเหมือนกับเราเอาอะไรไปครอบตัวเขาไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่เห็น
อืมเอาความใช่
เขา
ไม่เห็นเขาเป็นคนเป็นไม่เห็นเขาเป็นคน
เรา ไม่ได้เห็นเขาเราไม่ได้เห็นเขาว่าเช่นคุณจอมเพชรประดับก็อาจจะมีมิติในทางการเมืองตามในฐานะตัวบุคคลแต่คุณจอมก็ทำหน้าที่ในฐานะพิธีกรดำเนินรายการคุณจอมกลับไปที่บ้านก็มี
อืม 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 อืม
หน้าที่หนึ่ง
ครอบครัวต้องดูแล
ที่ต้องดูแล
อาครับมีภาระ
หรือบางทีก็อาจจะไปเจอคุณจอมที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อา
เดินอยู่
ครับ
มันก็เป็นตัวตนซึ่ง ถ้าเราเอาอะไรไปครอบเอาไว้เราก็จะไม่เห็นความเป็นบุคคลปกติธรรมดา
อืม ครับ
ของเขาใช่ไหมคะเราก็เห็นแต่
อือฮึอืม
อะไรก็ไม่รู้ที่เราผลักเขาออกไปผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่พวกเราต้องร่วมกันและช่วยกันตั้งสติกับตัวเราเองด้วยว่า
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
เอ๊ะจริงๆแล้วไอ้ความเห็นหรือที่เราจะเรียกมันว่าเป็นสีก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ในความเป็นบุคคลของเขา แล้วในส่วนอื่นๆในฐานะบุคคล เราก็อาจจะยังสามารถที่จะเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันได้
อืม อืม
ถ้าเรายังเห็นตรงนี้อยู่เราแลกเปลี่ยนตรงนี้กันได้เราอาจจะเริ่มขยับมาแตะ
อืม
ส่วนความเห็นในทางการเมือง
อืม
ซึ่งแต่เดิมเขาแนะนำกันว่าไม่จำเป็นอย่าพยายามถ้ารู้ว่าเห็นต่างอย่าคุยกันใช่ไหมคะแต่จริงๆไปถึงวันหนึ่งเราอาจจะ
ครับ ครับ
มีจุดที่เราเริ่มแตะบางส่วน
อืม
แล้วคุยกับผู้คนที่มีความเห็นต่างกันได้แล้วมันอาจจะเหมือนการที่เราเห็นในหลายๆเวทีที่เหมือนการเป็นการถก
อืม อือฮึ
แถลงความเห็นที่ต่างกัน
อืม
แต่ ไม่เลือกใช้คำที่จะทำให้เกิดความเกลียดชังแต่มันคุยกัน
อืม ครับ อือฮึ
บนความเห็นที่ต่างได้
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตัดสิน ผมมีโอกาสดูรายการรายการหนึ่ง อยากเล่าให้ฟังตัวเองก็ประหลาดใจประเทศรายการที่ดูนี่เป็นรายการของ
อืม ครับ
BBC
ครับ
ประเทศอังกฤษประเทศที่เป็นผู้นำเรื่องประชาธิปไตย
<laughs> อือฮึ ครับ
วันนี้ก็มีรายการที่เขาจัดเป็นเหมือนดีเบตกัน
อืม
เรื่องว่าจริงๆแล้วประชาธิปไตยมันเป็นคำตอบ
ครับ
สำหรับการปกครองประเทศไหมก็เป็นคำถามท้าทายมากในประเทศแบบ
อืม ครับ
ประเทศอังกฤษมันก็ขึ้นเวทีอภิปรายกัน
อืม อืม
นะคะก็มีผู้อภิปรายหลัก2 คนซึ่งเขาก็พยายามพูดไปที่ตัวเนื้อหา
อืม อืม
แล้วก็ในตัว ด้านล่างก็มีคนพยายามมีส่วนร่วมเข้าไปแสดงความเห็นต่อกัน
ครับ ครับ อือฮึ สิ่ง
คำตอบ ไม่ได้มาตัดสินกันว่าใครชนะใครแพ้ใครถูกและใครผิด
อืม ครับ อือฮึ
เพียงแต่ว่าในที่สุดทุกคนก็เหมือนกับ ได้อะไรบางอย่าง
อืม
กลับไปด้วยกันทุกฝ่ายว่า
ครับ อืม
มันก็มีอะไรบางอย่างที่เราคุยกัน
อา ครับ
เห็นเหมือนกันบ้างเห็นต่างกันบ้างแล้วก็มีคนให้เหตุผล
อือฮึ
ที่เราจะรับฟังกันได้อะค่ะ
อืมครับสุดท้ายคุณหมอคิดว่าถ้าบทบาทของกองทัพนะฮะที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ที่ไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองขั้วได้คุยกันเนี่ย จะมีความหวังไหมครับหรือจะมีคำแนะนำอะไรหรือเปล่าว่าบทบาทที่กองทัพจะต้องทำเพื่อให้เกิดความเข้าใจการลดความเกลียดชังกัน แล้วหันหน้ามาคุยกันจริงๆในเชิง ของหลักจิตวิทยาหรือหลักของการแก้ปัญหาทางด้านจิตวิทยาเนี่ยจะมีคำแนะนำอย่างไรและมีความหวังแค่ไหนว่าจะสามารถทำสำเร็จ
คือหลายคนก็พูดประเด็นเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าเรายอมรับว่าข้อเสนอ ของเราทุกฝ่าย อาจไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าถ้าเราได้ทั้งหมด
คนอื่นก็เสียทั้งหมด <laughs> หรือเปล่า
ทุกคนก็ต้องมีคนที่เสียทั้งหมดหรือเสียมากกว่าที่ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นคิดว่าอันนี้
เสีย ครับ ครับ
พวกเราต้องช่วยกัน
อืม
ถ้าอยากเห็นบทบาทอันนี้ ให้เดินหน้าต่อไปได้ก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นข้อเสนอ
ครับ อืม
ที่เป็นจุดหลักของเราและบางจุดที่เราคิดว่ามันเป็นการยืนระยะร่วมกัน
อืม อืม
เพื่อจะเดินทางต่อไปอันนี้ก็เป็นการยอมรับในจุดที่มันยังมีความแตกต่างในบางจุดว่าเราไม่ได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
ในข้อเสนอที่เราต้องการ
อืม
อันที่สองถ้าข้อเสนอที่เราเสนอไปแล้วเป็นส่วนที่ยังไม่ได้
อืม
ในวันนี้
อืม
มันก็ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้าก็ไม่ได้
อืม
ตอนนี้มันเป็นการที่เราต้องกลับมาว่าถ้าเรายังคิดว่าส่วนที่ยังไม่ไปอย่างที่เราอยากจะเห็นเนี่ย
ครับ
เราจะเริ่มทำยังไง
อืม
เราจะยังรวมพลังความเป็นกลุ่มก้อนคือผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนพูดหมดเลยว่าคนไทยเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเรื่องน่าสนใจมาก
อืม อืม ครับ
แล้วมีความอดทนสูง
อืม
ถึงแม้จะมีเหตุรุนแรงแต่เราก็สูญเสียไม่มากนัก
อืม อืม
เราจะใช้พลังแบบนี้
อืม
เป็นกลุ่มก้อนเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลง
อืม
ต่อไปในจุดที่เรายังเห็นว่ายังไม่ได้ตอนนี้แต่ถ้ามันสำคัญ
ครับ อืม
มันก็ต้องใช้เวลา
อืมอืม
ในการที่จะคุยกับทุกคน
ครับ ครับ
ที่อยู่รอบข้างเราทั้งหมดอะค่ะ
อืม ครับซึ่งทั้งหมดก็คงต้องใช้เวลานะครับขอบคุณคุณหมอมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ